ข้าพเจ้าขอกล่าวบทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบลงหนึ่งครั้งสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามาสามิกราบลงหนึ่งครั้งสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกราบลงหนึ่งครั้ง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสรรเสริญพระพุทธคุณ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปยนิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิเต สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ ต่อไปข้าพเจ้าขอ กล่าวคาถา ชัยมงคลคาถาพาหุง ตั้งสติดีๆแล้วก็กล่าวว่า พาหุงสหสมพินิมิตสาวุตันตังคลีเมคารังอุทิตโครสเสนมารัง อาณาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ มาราติเลกมพิยุติจะสัพปราติงโครัมปนาลวกมาคมขาทายทังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นาราคิลิงขชวรังอติมัตตภูตังทาวันติจากวัสนีวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิอุคิตขคมติหัตถสุทัต สุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ กัตตวานากัตถมุทรังอิวคาพินิยาจินจายทุตวจนังชนกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายะมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาปิโรปิตมนังอธิอันตภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุจขังวิปุทังมหิทิงปุตเตนะเทระพุจเคนะธมาปยันโตอิตุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเต ชยมังคลานิทุกขาหติตปุจิเคนะสุทัตหะทังพระมังวิสุทธชุติมิตทิปกาติทานังยานาคเทนวิธินาคิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังหาละอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิเตวานะเนกวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคเมยเงนโรสปัญโย ข้าพเจ้าขอพูดกล่าวบท ชัยพระปริตบทมหากา ตั้งใจอธิษฐานแล้วก็กล่าวว่า มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพนิมุตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานันนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโห ชยมิวิชโยโห มิชัยมิชยังมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปฏิ วิโปคะเลอภิเสเกสาปพุทธานังอัคคปโต ปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุติตังสุขโนสุมหุตโต สุจยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินัง ปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานลภัตตเทปทากิเน ข้าพเจ้าขอกล่าว คาถาชินบัญชร ของพระ พุทธาจารย์โต พรหมรังสี ก่อนเจริญภาวนาบทนี้ข้าพเจ้า ขอตั้งนะโมสามจบแล้วระลึกถึง เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โต พรหมรังสีและท้าวมหาพรหม ชินบัญชรผู้ เป็นเจ้าของพระคาถานี้และ ผู้รจนาด้วยถ้อยคำ ดังกล่าว กล่าวว่า ปุตตะกาโมลเพทนัง ปุตตะกาโมลเพปุตตังทะนกาโมละเพทนังอติกาเยกายะยายเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกราทโยพุทธอัทวิสติญายกาสัพเพปติตาไมหังมัตถเกเตมุนิสราสีเสปติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปติโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหัตเยเมอนุรุโทสารีปุตโตจทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคคลาโนจวามเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทละหุลากัสโปจมหานาโมอุปาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยปะปะพังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโวกุมารกัสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถระปัญจอิเมชตานาลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถระวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทากิเนเมตสุตกังทชะคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังคันธโมรปริตัญจะอาตานาปิยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานาวลสังยุตตาสัตตปาการลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาอาหิรัญชตุปทวาเสสาวินยังยันตุอนันตาชินเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมัชฌัมหิวิหารันตังมหิตเล สัทธาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสัพพาอิเจวมันโตสุคุโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตะรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชินปัญชเรติ ภวตุสาพมังครังละขันตุสัพพเทวตาสาพพุทธานุภาเวนะสทาสุธีภวันตุเตภวันตุสาพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสาพธัมมานุภาเวนะสทาสุธีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสาพสังฆานุภาเวนะสทาสุธีภวันตุเต ข้าพเจ้าก่อนอื่น ขอรำลึกถึงเจ้ากรรมนายเวรและแผ่เมตตา ให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย เกิดแก่เจ็บตายร่วมโลกนี้ด้วยเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นด้วยเถิดสาธุ